VIRIYAH-พันธมิตร VIRIYAH Privilege พร้อมฟินกับสิทธิพิเศษมากมาย หลากหลายแบรนด์ชั้นนำ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ส่วนลดจัดเต็ม มีมาให้เลือกถึง ห้า หมวดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางและการท่องเที่ยว ช้อปปิ้ง อาหารและเครื่องดื่ม การดูแลสุขภาพ บันเทิง มีขั้นตอนการรับสิทธิ์ดังนี้ เพิ่มเพื่อนกับ ไลน์ Official VIRIYAH-ประกันภัย หรือสแกนที่นี่ เลือกเมนูลงทะเบียน และกรอกข้อมูลเพื่อยืนยันตัวตน จากนั้นเลือกเมนูสิทธิพิเศษ คลิกบนแบนเนอร์สิทธิพิเศษที่ปรากฏบนแชทข้อความ เลือกรับสิทธิพิเศษที่ต้องการ กดเลือกสิทธิพิเศษที่ต้องการ อ่านรายละเอียดและเงื่อนไขสิทธิพิเศษ กดรับสิทธิ์ รหัสรับสิทธิ์จะปรากฏบนหน้าจอ สามารถแสดงรหัสเพื่อใช้สิทธิ์ได้เลย สิทธิพิเศษมากมายรอคุณอยู่ สแกน คิว อาร์ Code แล้วรับสิทธิพิเศษที่คุ้มค่า รีบมาใช้สิทธิ์กันนะครับ
แกนแรกเนี่ยเรามาดูกันนะคะว่าพันธมิตรของVIRIYAH-ประกันภัยเนี่ยเรามีใครบ้างนะคะก็แกนบริษัทแรกเลยก็ต้องขอบคุณเซ็นทรัลนะคะที่ส่งมอบนะคะสิทธิประโยชน์นะคะให้กับลูกค้าของเราได้เป็นอย่างดีนะคะจริงๆเราก็จับมือกันมาสักพักหนึ่งละนะคะเเพราะช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็มีการ soft launch กันไปบ้างนะคะก็ช้อปปิ้งเนี่ยจริงๆก็มีหลายหลายบริษัทนะคะที่เข้ามาร่วมกับเราไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลโรบินสันนะคะช็อปออนไลน์เซ็นทรัลแอปนะคะ บี ทู เอส หรือแม้กระทั่งไทยวัสดุนะคะรวมถึงโฮมโปรนะคะลูกค้าVIRIYAH-ประกันภัยทุกคนนะคะสามารถเข้าไปเลือกใช้ช้อปปิ้งได้นะคะพี่ๆผู้สื่อข่าวท่านใดถ้าเกิดยังไม่ได้เป็นลูกค้าVIRIYAHตัดสินใจด้วยนะคะนะคะแล้วก็อีกแกนหนึ่งเนี่ย dining นะคะเรื่องของแกน dining เนี่ยค่ะเราก็มีเอ่อ เอ่อพันธมิตรนะคะก็คือเซ็นทรัลรีสอร์ทนะคะที่สนับสนุนเราไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Auntie Anne's นะคะ Mister Donut Cold Stone นะคะแล้วก็ Coffee Arigato นะคะรวมถึงเเรายังมีแบรนด์นอกจากเซ็นในเครือเซ็นทรัลรีสอร์ทเนี่ยก็เป็น Hungry Hub นะคะซึ่งลูกค้าVIRIYAHเนี่ยสามารถเข้าไปจองร้านอาหารผ่าน Hungry Hub ได้เลยนะคะ